สวัสดีครับ เห็นเมนูก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่านี่คืออะไร ผัดพริกแกงถั่วครับ เรามาเตรียมวัสดุกันนะครับ พริกแกง กระเทียมสับนะครับ ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกจินดา หั่นหั่นขวางนะครับ หั่นเฉียงเฉียงครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวล้างล้างทำความสะอาดแล้วก็ หั่นเป็นท่อนพอสมควรนะครับ นี่คือหมูสามชั้นนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาล้าง ล้างเสร็จก็หมัก หมักสักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ นี่ครับ น้ำมันครับ น้ำมันหมูใช้น้ำมันหมูนะครับ ที่ผมเจียวไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าเยอะก็อร่อยนะครับ ถ้าใครที่ชอบกระเทียมนะครับ มีประโยชน์นะครับ ทานเยอะๆนะครับ ให้เหลืองพอควรนะครับ ครับ ผัดให้เหลืองพอควรแล้วก็ใส่ด้วย หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะครับ หมักแล้วก็หั่นนะครับ หั่นตามชอบนะครับ ใครชอบบางก็หั่นบางครับ ถ้าบางมันก็จะสุกเร็วนะครับ อย่างผมหั่นหนาหน่อยมันก็คือกินแล้วก็ได้เนื้อได้หนังดีครับผม หมูก็มีความนุ่มนะครับ พอหมักไว้ หมักไว้เป็นชั่วโมงนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตีสามนะครับ อ่าลงมือผัดเมื่อตอน เจ็ดโมงกว่านี่เองอ่า นะครับ ผัดให้มันหอมแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับใส่ลงไป แล้วแต่ชอบนะครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครน้อยก็ใส่น้อยครับ ผัดลงไปพร้อมกับหมูสามชั้นนะครับ ใส่สักระยะก็ตามด้วยถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวนี่หั่นหั่นหั่นพอสมควรนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ครับ แต่ก็ไม่มีใครที่หั่นแบบ เอ่อยาวเบื้อยก็ไม่ได้ มันมันเข้าปากไม่ได้ครับ ตักให้มันพอดีคำ ให้มันน่ากินด้วยครับ ครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถนัด ครับ แล้วน้ำปลานี่เราใส่ทีหลังนะครับ ชิมก่อนที่จะใส่น้ำปลานะครับ ไม่งั้นถ้าเค็มแล้วมันมันแก้ยากครับ ครับ พอผักเริ่ม เริ่มจะสุกก็ ใส่ใบโหระพาแล้วก็ พริกจินดาที่เราหั่นไว้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ สมุนไพรของเรา สมุนไพรไทยนี่มีประโยชน์ นับนาประการนะครับ นี่ครับน่ากินเลยครับ ใครหิวก็เตรียมเลยแล้วครับ เตรียมตักข้าวไว้รอได้เลยครับเดี๋ยวพี่ต้อม นำไปเสิร์ฟถึงที่เลยครับผม อ่าผัดให้นัวๆหน่อยครับใครชอบแห้งก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับใครชอบน้ำอย่างผมชอบน้ำให้มันขลุกขลิกก็ใส่น้ำลงไปนะครับผัดสักระยะหนึ่ง อ่าได้ที่ก็ตักขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับเตรียมจานมาแล้วครับตักได้เลย อืมน่ากินไหมเอ่ย <laughs> หิวกันหรือยังหิวก็มานะครับ ครับ ต้อมชาแนลนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ไม่มีอะไรครับก็ทำเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะครับ เที่ยวไหนก็จะพากล้องไปด้วยครับถ่ายทำสวัสดีครับ